เราไปอยู่อะไรกันที่นี่เนี่ย นี่คุกแล้วก็คุณตำรวจ จะบอกแล้ว พี่ถูกจับมาโอ้ไม่ อุ๊ย มีเหรียญอะเก็บดีกว่า เอ่อก็สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นแมป เรือจำลองของบาลีสนะคะ วิ่ง หรือว่าเป็นการหนีตำรวจนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการผิดกฎนะคะ พี่เนี่ยไปซื้ออันนี้มานะคะ ไปเขาเรียก ไปซื้อเอ่ออันนี้มาค่ะ ไปซื้อคอมใหม่มา แล้วทีนี้เงินพี่ไม่พอพี่บอกว่า รอแป๊บหนึ่งนะคะขอสกอขอใส่ขอเพิ่มเงินขอ เพิ่มเงินในบัญชีก่อน แต่แม่ค้าเนี่ยก็เป็นอะไรไม่รู้อารมณ์เนี่ย นี่จะปล้นใช่ไหมเราก็ฟ้องตำรวจนะคะจนพี่โดนจับมาเลยเนี่ย งั้นเราต้องหนีออกจากที่นี่แล้วแหละ เราต้องตามลูกศรไป เก็บเหรียญด้วยอ้าวตกตอกไป ตอกตอกตอก ไป เก็บเหรียญ ในห้องมีไหม อ่าในห้องเปิดไม่ได้อีก เออ ชอบนะ ไป อ่ะ กดปุ่ม โอ้ย อ่ะเก็บเหรียญด้วย ว้าวเราได้ประแจมาขาย อ้าว อ้าว ทุกคนทำไมมันขายไม่ได้ อ๋อเย่ขายได้แล้ว เก็บประแจไว้ ถึงเวลาจุ๊บ กดปุ่ม หนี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 เก็บเหรียญด้วย เก็บเหรียญด้วย เร็ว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  ว้าวช่วยด้วย ช่วยด้วย หุยเกือบตายอ่ะความจริงมันมีอีกมุมหนึ่งนะคะให้เลือกนะ แต่ว่าพี่ ใช้มุมนี้นะคะ อุ้ยเกือบตกอ่ะ ไปไปหนีหนีอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียวเสียว อือหืออุ้ยเหรียญด้วย ไป ว้าวมาถึงข้างล่างแล้ว โอ้ดูเหมือนว่าเขาอัปเดตนะเนี่ย เพราะแต่ก่อนพี่จำได้นะ พี่เคยมาเล่นกับเพื่อนนะแต่ก่อนนะมันไม่เป็นอย่างนี้หรอก ว้าว เนี่ยแต่ก่อนนะคะ มันจะแบบ มันไม่ใช่อย่างเงี้ย มันต้องกระโดดนะพี่จำได้ เออ แต่ก่อนมันต้องกระโดด แต่ตอนนี้เขาอัปเดตแล้วแหละ นี่ แต่ตรงนี้พี่ยังจำได้ว่ามันจะเป็นลูกนะคะ ให้เราหลบนะ วิ่ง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  มาเด้ เอาไปวิ่ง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 ท้าทายมันด้วย ไปขึ้นบันได พร้อมแล้ว คุณตำรวจอยู่นู่น เร็วเร็วเร็วหนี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  โอ้ เกือบตาย วันนี้นะคะ เราจะพามาเล่นออบบี้ทั้งหมดที่ต้องหนีเลยนะ ใช่ ทั้งหมดเลยนะ ทุกคนฟังไม่ผิดหรอก ทั้งหมด ว้าว กดน้ำกินสปีดจอ อุ๊ยหล่นมาแบบนี้เหรอ ปกติกดแล้วมันจะอันนี้เลยนะ อุ๊ย ถ้าพร้อมแล้วลุย วิ่ง เอ่อ เอาไป วิ่งวิ่งวิ่งอะ เอาใหม่นะ ก็จริงแต่ก่อนพี่ทำได้นะ ว้ายอุ้ยเมื่อกี้ไปผิดทางเออ รอบนี้ไม่ยอม มาไกลแล้ว ว้าย โอ้โหเลยเป็นเขียวอ่อนเลย อ่าขึ้นแบบนี้เลย อ่าตกลงมาอีก วิแต่ก่อนมันจะเป็นประตูแล้วให้เราเข้าไปเอาบันไดนะ แต่อันนี้แบบเจ๋งมาก แต่ก่อนประตูมันจะอยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครเคยเล่นแบบนี้ก่อนที่มันจะอัปเดตนะคะ ทุกคนจะจำได้ว่ามันอะเคย อันนี้นะ มันเคยเป็นอะไร เหรียญเราไม่เก็บแล้ว เหรียญเราไม่สนใจ เอ้ย จะก็จะจะให้ไปเลย เอ๊มาได้แล้ว เมื่อกี้เราเห็นเพื่อนนั่นน่ะ ว้าว อ่ะ ขอเก็บเหรียญหน่อยละกัน ไว้ ระวัง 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 ว้าย <laughs> เอาใหม่ สู้สู้ สู้ สู้ ฮึบไป ฮึบ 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 เร็วดิ ดีใจ เย้ เหนื่อยเลย <laughs> เมื่อกี้พี่ไม่ได้เล็งนะ วิว วิว อ่ะ อ่ะ โดดดิ โดด เออ ไป วิว มา เราต้องปิดวาล์ว เออ เดี๋ยวอันนั้นด้วยสิ โอเค เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย งั้นเราก็ไปต่อ นี่อันสุดท้าย ไปเลย วิ่ง วิ่ง ไปแล้ว วิวระวัง วิอะ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ย่า
เอือ
เอาไหมปลาตัวนี้ ไม่เอาไม่เอา
วิ เอา แป๊บนึงนะทุกคน
เอาไหมมันย่าจะส่งขนมมาให้เอาไหม ไม่เอาขนมก็ไม่เอา มึงเติมนี่มึงเติมนี่แต่พูดมึงนะ
เอ้ย อีกนิดเดียว มาเราเลยสู้ สู้สู้ สู้ สู้ สู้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  สู้ สู้ สู้สู้สู้ สู้
มันไม่เอา
เมื่อสู้ทีใดชนะทุกที
เออมาขึ้นใน ยูทูบ ที่เอาไหมย่าถาม เอาเอาอันนี้เอาอันนี้เอา
ว้าวในท่อนี้เดียว
เออ เออเอาอันนี้ก่อนก็ได้
ว้าถึงเวลาที่เราต้องสู้กับเชฟแล้วสินะ อยากให้เชฟมันไปไกลๆเลย เชฟไปไกลๆเลยสิ
นี่เอาไหมตัวนี้ปลานี้เอาไหมปลานี้
เอ้ย
เอาอันนี้เอา
ยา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 
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพูด
เชฟอยู่ไหน
ปลานี้เอาไหม เอา
อุ้ยติดติดติด
เอา
อุ้ย เมื่อกี้ติดเก้าอี้ เลือดล้นเลยอ่ะ กล้วยซะด้วยนะเมื่อกี้
ยูทูบ
วิ่ แต่แต่แต่บางอันที่ไม่ได้ได้เอามีดหนีอันไหนที่ไม่ได้เล่นก็ฝากบอก ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะแต่ตำหัวไซแต่ตำรวจหัวไซเรนเทนเราจะไม่ได้เล่นนะ พี่บอกไว้ก่อนแค่นี้ เออ จะกัดฉันไม่ให้ไปไหน อยู่ในสถานะที่ไม่มีสถานะ รักเราก็มีแค่เราไฟหน้าไว้ดูอย่าฟัง อุ๊ยเฉียวหัวเฉียวหัว เฉียวหัว ว้าว ใกล้ถึงตอนสุดท้ายแล้วสินะ ไอ้ตำรวจคุก ไอ้ตำรวจ ไอ้คุกเหวนรก เสียใจฉันไม่ให้ไปไหน อยู่ในสถานะที่ไม่มีสถานะ รักเราก็มีแค่เราไฟหน้าไว้ดูอย่าฟังเอาไปด้วยมันเนี่ย ว้าว ไปกันแล้วหนีจากคุกบ้าบ้านี่กัน อุ้ยเขาให้เราขับเองได้ด้วยอ่ะแต่ก่อนมันจะขับให้เหรอ โอ้โหพังออกมาอย่างนี้เลย เว้ย ว้าว เราต้องขึ้นไปข้างบนนะ เราต้องขึ้นไปข้างบน เราจะต้องเอาของมาต่อเหรอ ว้าว ไปเลย อู้ อ้าว วิว โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ เหมือนเราเป็นเศรษฐีเลยอ่ะ เก็บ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  โอ้โห ไป เราไปเถอะ บ๊ายบาย ไอ้ตไอ้คุก ไอ้คุกเขียวบ้าบ้า บ๊ายบาย โอ้โห อ่ะ แล้วกลายมาเป็นยาวเลย อันนี้ฟรีไหมอ่ะ อ๋อ ไม่ฟรี ก็เดี๋ยวเราจะไปดูด่านต่อไปกันเลย เรามาอีกแมปหนึ่งนะคะ เป็นแบบ แต่แมปนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นแมป คุณครูนั่นเอง คล้ายๆตำรวจเลย ครูหลับอยู่ ครูหลับ เอาเก้าอี้มาวาง อ้าว ทำไมมัน ทำไมมันเป็นแนวเนี้ย เอาโต๊ะแทนได้ไหม โต๊ะน่าจะดี ว้าว ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน โอ้ มันไม่ให้อีกแนวนึงอ่ะ ไม่เป็นไร ไป เอาโห เราต้องตายเดี๋ยว วิ่งกว่าจะมาได้ เร็วเล็บเล็บเร็วเร็ว Let's go ไปเลย ไปละ เออไปไปไป เราต้องหนีจากโรงเรียนนี้ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคุณครูเนี่ยเขามีจิต ที่จะทำลายนักเรียน เราต้องหนีจากโรงเรียนนี้ให้เร็วที่สุด เอาแล้วไงครูว่า ครูครูอย่าทำหนู ครูอย่าครู เราต้องเอาไปไขประตูนั้นให้เร็วที่สุด ครูทำหนูไม่ได้หรอกเอาไปค่อยไปยืนตรงนี้แหละ ไปเถอะ ไป อะไรอ่ะสล็อตเหรอพี่ สล็อตเธอเป็นแชมป์เธอเป็นแชมเปี้ยนที่นี่เหรอ ว้าว เอะ โอ้พี่ลืมไปเราต้องกระโดดด้วย เอ้าโดดเร็ว โอเค อุ้ย หลังหักพอดี ถ้าเป็นชีวิตจริงนะหลังหัก นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ไปแล้ว เออ โห วู้ ว้าว อุ๊ย เออ อุ๊ย อ๋อเราต้องให้รอให้เด้งแล้วก็กระโดด โอ้ย อุ้ยสุดยอด โอ้โหอะไรอ่ะฉันจะไม่ได้โยนแล้วทำไมมันลอยแล้วล่ะ ขอเล่นอีกได้ไหม อยากเล่นอีกอ่ะ เอาให้ถึงร้อยยี่สิบ เอาให้ถึงร้อยยี่สิบอ่ะ ร้อยสิบสามก็ได้ เน่เน่ เราต้องเนเข้าห้องน้ำ อุ้ยเกือบ เมื่อกี้ติดเมื่อกี้ติด โอ้ง่ายมากเลยครูคุณทำได้อะไรเนี่ย ได้ไง ไป โอ้เหมือนสถานีตำรวจเลยอะคล้ายๆอยู่คล้ายๆอยู่ อ่าแบบ ว้า โอ้โหอีกแล้ว อุ๊ย ระวังระวัง เอ้า <laughs> ต้องสติตั้งสติตั้งสติ สู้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  ไม่ได้ เดี๋ยวต้องสู้สู้สู้ สู้ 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 เออกดโดดแล้วทำไมมันไม่โดดอ่ะ อะไรอ่ะทำไมมันไม่โดด อืม อุ้ยกดโดดเลยฮะ เออ อ้าว กดโดดแล้วอ่ะ ทุกคนช่วยย้อนกลับไปดูให้หน่อยได้ไหมถ้าว่าพี่กดโดดเยอะถ้าพี่ไม่กดโดดต้องขอโทษด้วยนะ แต่ถ้าพี่กดโดดแล้วอ่ะ แปลว่าเกมมันบั๊ก อืมโดดแล้ว ตั้งสติตั้งสติ วิว วิว ตั้งสติตรงนี้แหละ อุ้ย ตั้งสติ อ้า รอบนี้ฉันขอเลยได้ไหมอ่ะ ขอให้ผ่านเลยได้ไหม ใครใครอยากดู อี พี สองนะคะเราดู อี พี สองได้เลย